ท่ายืนออกกำลังกายง่ายๆปวดเมื่อยมาแล้วค่ะ วันนี้แม่ปุ๋ยจะพาทุกคนนะคะ มายืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการปวดเมื่อยค่ะ หลังจากที่เราทำงานหรือเราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ นี่เลยท่าแรกนะคะ ก็ยืนยกแขนนะคะ เหยียดแขนให้สุดค่ะท่านี้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้วยนะคะ ทุกคน และสำคัญอย่ากลั้นลมหายใจนะคะอ่าท่าต่อไปค่ะ ก็คล้ายๆสควอตเลย แต่ว่าชูแขนขึ้นยกแขนขึ้นนะคะ จังหวะที่ย่อลงนะคะ อย่าหุบหัวเข่าเข้านะคะ ให้กางหัวเข่าออกค่ะ ท่านี้ก็เป็นการบริหารร่างกายนะคะ บริเวณแขนและหัวไหล่เช่นเดียวกันค่ะ ก็ยกหัวเข่าขึ้นนะคะ รวมถึงเอาแขนเนี่ยมาประสานกันด้านล่างนะคะจำนวนครั้งแล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะ สามครั้ง ห้าครั้ง สิบครั้งนะคะอ่าท่าต่อไปนะคะ ท่านี้ก็ยืดแขนบริหารหัวไหล่ค่ะแนะนำนะคะให้ดันแขนไปข้างหลังอ่าส่วนท่านี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาปวดหลังและไหล่ติดนะคะ ต่อไปเลยเห็นไหมว่าเป็นท่าออกกำลังกายที่ง่ายมากนะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ช่วยกันแชร์ให้แม่ปุ๋ยด้วยนะคะอ่าเราออกกำลังกายกันยาวๆไปเลย อย่าลืมนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยเกร็งหน้าท้องไปด้วยจริงๆ คือตอนอัดคลิปเนี่ยบอกตัวเองให้ยิ้มยิ้มตลอดเลย แต่คือมันเหนื่อยมากนะทุกคนอ่ะต่อไปนะคะท่านี้กำหมัดแล้วก็ชกลมค่ะ และเปลี่ยนท่า <laughs> แม่แม่ปุ๋ยพาออกกำลังกายเร็วมากเธอ <laughs> โอเคอ่ะท่านี้นะคะเล่นต่ออ่าเล่นต่อนะคะ ได้ยินเสียงลูกแทรกมาเรื่อยๆ เพราะว่าอยู่กับลูก อ่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ถ้าอยากให้น้ำหนักลดลงด้วยนะคะ อย่าลืมทำ ไอ เอฟ ด้วยนะ ทำ ไอ เอฟ และลดการทานแป้ง ลดการทานคาร์บหรือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ท่านี้ก็เป็นการกระชับกล้ามเนื้อก้นแล้วก็ต้นขาค่ะทุกคน อ่า เดิน ย่อ ก้าว ย่อ ชิด ก้าว ย่อ และชิดนะคะ อยากจะบอกว่าเมื่อยขามากนะคะ อ่ะ ต่อไปท่านี้เห็นไหมทุกคนว่าแต่ละท่าเนี่ยมันง่ายมาก แต่เวลาที่เราออกกำลังกายต่อเนื่องแบบไม่หยุดเลยนะคะ มันก็จะมีอัตราการเผาผลาญที่เพิ่มมากขึ้น แล้วการที่เราสร้างแรงต้านนะคะ ของการออกกำลังกายเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราสร้างมวลกล้ามเนื้อด้วย หลังจากออกกำลังกายนะคะ หรือว่าก่อนออกกำลังกาย ถ้าเราอยากมีแรงมีพลังนะคะ แม่ปุ๋ยแนะนำเลยว่าให้ทานโปรตีนให้เพียงพอนะคะ หรือว่าจะทานโปรตีนก่อนออกกำลังกายก็ได้ เราจะทำให้เราเนี่ยสดชื่นและมีแรงมากๆเลยอ่ะ ท่านี้ก็เป็นท่าที่บิดเอวนะคะ บิดเอวทำให้เอวคอดได้ และลดบริเวณเนื้อปลิ้นใต้รักแร้นะคะ อยากจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยแม่ปุ๋ยรู้สึกว่ามันดีมาก ใครที่อยากจะเก็บไว้ดูยาวๆนะคะ แชร์เอาไว้ดูได้เลยเนาะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะเอาคลิปลงไว้ใน YouTube ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปเปิดหาที่ช่องเดียวกันเลยคือ ปั้นหุ่นแซบอายุ สามสิบ บวกนะคะ ท่านี้เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อขาค่ะ ค่อยๆกดตัวลงไปนะคะ คนที่มีปัญหาขาตึงเนี่ยควรที่จะยืดขาบ่อยๆเนาะ นี่ก็จะเหนื่อยมากนิดหนึ่งอ่าใครที่อยากจะออกกำลังกายตาม